ถ้าในมุมแฟนบอลอาร์เซนอลล่ะครับว่ายังไงครับ พี่ม่อนครับ
ผมก็ยังเชื่อว่า
ขอแบบจากใจเลยครับ
มีลุ้น
<laughs> ไม่เอาไม่ต้องเขียมไม่ต้องเขียมเลยเอาแบบ
มีลุ้นมีลุ้นนะครับเอาแบบเราเชียร์แบบ
เออ
ทีมรักเต็มที่นะครับ
ครับผม
การได้โทมัสปาเตกลับมานะครับผมว่าน่าจะช่วยให้ตรงกลางของอาร์เซนอล
อ่า
มันดูแน่นขึ้น
อ่า
เดแคลน ไรซ์น่าจะได้ประโยชน์มากสุดอย่างที่บอกไปนะครับได้เติมเกมได้
ครับ
ลุ้นเข้าเขตโทษไปช่วย support เมริโน
อ่า
ซาก้าหรือกระทั่งมาร์ติเนลลี่
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นจุดที่อาร์เซนอลน่าจะได้ลุ้น แล้วก็ กองหลังที่ได้ทั้งทิมเบอร์ทั้งคาราฟิออรี่กลับมา
เป็นตัวเลือก
เป็นตัวเลือกนะครับจับพลัดจับผลูอาจจะต้องใช้ในช่วง
ครับ
20-30 นาทีสุดท้าย มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับ
อาจจะแบบยืดเยื้อไปถึงขั้นต่อเวลามันก็ยังมีตัวเปลี่ยน
ใช่ครับเพราะก่อนหน้านี้คือกองหลังเจ็บหมดจนกระทั่ง
อ่า
back four เนี่ยแทบจะปรับอะไรไม่ได้
ครับ
นะครับซาลิบาคีวีอจำเป็นต้องเล่นเซนเตอร์กันคู่กันมาตลอดช่วงหลัง เพราะว่า
อืม
ตัวเลือกอื่นไม่มีแล้วกาเบรียลมากัลเญสก็เจ็บ
ไม่ เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว ใช่
โทมิยาซึนี่แทบจะหายจากสารบบไปเลย
ใช่
โทมิยาซึนะฮะ
จำชื่อแทบไม่ได้แล้วตอนนี้
นะฮะ
นะครับผมก็